สวัสดีครับ วันนี้เรามี snare Q Drum มานะครับนี่ครับ ทั้งหมด 9 ใบนะครับ ของสินค้าเพิ่งมาถึง แล้วก็มีข่าวดีว่า ผมทำราคาพิเศษนะครับ ทุกใบลด 50% หมดเลยนะ เดี๋ยวมา unbox พร้อมๆกันเลย มาดูว่ากล่องแรกมีอะไร เอาล่ะ โอเค ใบแรกเป็น Snare Gentleman Series นะครับ เป็น brass เป็นทองเหลืองขนาด 7x14 นี่ โอ้มาแล้วใบที่หนึ่งใบนี้เป็น Galvanized Steel เป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับ ขนาด 5.5 คูณ 14 ก็คือ 5 นิ้วครึ่งคูณ 14 ว้าว steel นี่ครับ เป็น steel โอเค เอาใบนี้ก่อน โอเค อันนี้เป็นใบยอดฮิตนะ เป็นอลูมิเนียม Gentleman Series 7x14 เอาละครับ Gentleman Series 7x14 อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงนะ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันก็เหมือนไซส์เมื่อกี้นะครับ เป็น 7x14 อลูมิเนียม Gentleman Series นี่ครับ ชัวโอ้ใบนี้เป็น brass เป็นทองเหลืองนะครับ Gentleman Series Brass ขนาด 5.5 คูณ 14 อันนี้ครับ นี่ครับ Gentleman Series เป็น brass นะครับนี่ให้ดูด้านในด้วย มาวางคู่กัน ใบนี้เป็น steel นะครับ เป็นเหล็กนะ Galvanized Steel ขนาด 7 คูณ 14 นี่ครับ 7 คูณ 14 Galvanized Steel นะครับเดี๋ยววางคู่กัน นี่มาเป็น copper ทองแดงนะครับ 5.5 คูณ 14 นี่ครับ Gentleman Series 5.5 คูณ 14 เป็น copper นะครับ 5 นิ้วนี่เดี๋ยวใส่มาตรง 5 นิ้วให้ดู